เข้าสู่ชั่วโมงที่สามกันแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายสามโมงหกนาทีกันแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่ FM One ของเราก็ได้รับเกียรติจากหนุ่มหล่อเสียงดีนะคะ ที่เอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากกันด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมคชาครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว FM One ครับ
โอ้โห หนุ่มคนนี้เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะนาทีนี้ เพลงเพราะแล้วก็ฮอตมากๆเลย คราวนี้ค่ะ เพลงล่าสุดของคชาเองที่เอามาฝากกันในวันนี้คือเพลงอะไรเอ่ย
เพลงล่าสุดมีชื่อเพลงว่าแล้วแต่จะคิดครับ
อืม
ใช่ แล้วแต่จะคิดนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีจังหวะขึ้นมา
ค่ะ
จากเพลงก่อนๆของผมจะเป็นเพลงช้า
อืม
จะเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วดูเนิบๆไปเรื่อยๆ แต่เพลงนี้จะเป็นเพลงที่มีจังหวะมีเดียมขึ้นมาฮะ
อืม แล้วเป็นยังไงคะ การทำงานมันยากขึ้นไหม เพราะว่าปกติเนี่ยคชาอาจจะอย่างที่บอกว่าร้องเพลงแบบมีเดียมเยอะ
ครับ
พอมามีจังหวะขึ้นเนี่ย มันต้องปรับเปลี่ยนวิธีการร้องบ้างไหม
มีหลายๆส่วนที่ต้องปรับเปลี่ยนสำหรับเพลงนี้เลยฮะ ก็คืออย่างแรกเลยคือวิธีการร้องแน่ๆ
ค่ะ
เพราะครั้งแรกจำได้เลยว่าเข้าห้องอัดแล้วแบบลองร้องดูก็พี่แม็กซ์สรันที่เป็นโปรดิวเซอร์ก็บอกมาว่าเอ้ยเราต้องเปลี่ยนวิธีร้องกันดู
อืม
ผมถึงกับหงายหลังอยู่เหมือนกันช่วงนั้น
ค่ะ หงายเงิบเลย
เงิบเลย เพราะว่าแบบ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าวิธีการร้องเราติดวิธีการร้องเพลงช้ามาซะแบบจนจนชินฮะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาคิดกับตัวเองว่าทำยังไงให้เพลงเนี้ยร้องแล้วออกมาดูน่าสนใจ
อืม แล้วเป็นยังไงค้นพบวิธีการนานไหมกว่าจะเจอ
เข้าห้องอัดประมาณสี่รอบได้ <laughs> สี่รอบกว่าจะออกมาเป็นเพลงนี้ฮะ
สี่รอบเลย เรียกว่าการทำงานหินพอสมควรใช่ไหมคะ
ก็ถือว่าหินสำหรับคชา
เพราะว่ามันแปลกใหม่เนาะ
มันเป็นเพลงเร็ว ซึ่งเคยผ่านเพลงเร็วมาแล้ว แต่เพลงในจังหวะแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยลองเหมือนกันฮะ
อืม ค่ะ แล้วเรื่องราวของเนื้อเพลงล่ะ
เรื่องราวของเนื้อเพลงหลักๆ แล้วจะพูดถึงการที่แอบชอบครับผม แต่มันจะเป็นการที่ไม่ได้ไปบอกเขา มันคือการที่เราคิดอยู่คนเดียว
อืม
คิดเอาเองว่าเขาน่าจะชอบเรา เขาทุกๆอย่างที่เขาทำออกมา คิดว่าเขาน่าจะชอบเรา หรือพูดง่ายๆว่ามโน
อ๋อมโนเลย
<laughs> มโนเอา
มโนจิ้นเอาเอง
จินเอาเองว่าเขาชอบ
อืม ประมาณนั้น ซึ่งเรื่องราวนี้มาจากเสี้ยวหนึ่งของความเป็นกระชาไหม
ส่วนเรื่องราวใช่ไหมฮะความจริงต้องบอกก่อนว่าอ่าคอนเซปต์
อืม หรือว่าจริงๆไม่เลย คือปกติมีแต่คนมาชอบ <laughs> โอ
คอนเซปต์เพลงเนี้ย โอ้โห ไม่ขนาดนั้น
้ <laughs>
<laughs> คือคิดไว้ว่าพอรู้ว่าต้องทำเพลงเร็วเนี่ย เราก็จะ
ค่ะ
ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าทำยังไงเพลงเร็วมันถึงจะดูสนุกเนื้อหามันน่าสนใจ
อืมค่ะ
แล้วผมก็คิดถึงเรื่องจาม
อืม
ออกมา มันมีผู้ใหญ่เคยบอกว่าเวลาเราจามแบบฮัดเชยฮัดเชยสองสามทีติดๆน่ะ
อืม
แสดงว่ามีคนพูดถึงหรือบ่นถึงเราอยู่
อืม
ผมก็ลองเอามาพลิกอีกแง่หนึ่งดูว่าถ้าเป็นคนที่เขาแอบชอบเรา เขาคิดถึงเราอยู่ล่ะ
อืม
เราก็มัน
เขาคิดถึงหรือเขาแอบด่าเรา <laughs> คิดนะเอาคิดได้ไงหมดคิดได้ <laughs> นี่
เราคิดในแง่บวกไง <laughs> คิดในแง่บวกว่าเขาต้องคิดถึงเราแน่ๆ นี่คือการมโนของเราล้วนๆ
อ๋อมโน
เลยเอากิมมิกนี้ฮะไปเล่าให้พี่แม็กซ์สรานฟัง
อืม แล้วเขาก็ซื้อไอเดียเลย
ซื้อไอเดียออกมาเป็นเพลงนี้
เออแต่มันน่ารักนะ ปกติเราจะแบบว่า เออ มันพี่จำไม่ได้แต่มันจะมีเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งคนคิดถึง สองครั้งคนนินทาอะไรประมาณเนี้ย
ผมผมรวบเลย <laughs> คิดถึงหมด
อืมก็คือคิดถึงหมด ไม่ว่าจะฮัดชิ่วกี่ครั้งฉันก็คิดถึงเธออ๋อประมาณนั้นน่ารักมากๆเลยเรื่องราวและคราวนี้ค่ะพูดถึงเพลงกันไปแล้วการทำงานได้อย่างพี่แม็กมาร่วมงานนี่เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ครับ ดีใจมากๆครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสร่วมงานกับพี่แม็กมาแล้วสองครั้งด้วยกัน ก็คือเพลง
ค่ะ
แค่ของเลียนแบบ แล้วก็ให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ นี่เป็นครั้งที่สามที่ได้ร่วมงานกับพี่แม็กซ์สรัน
อืม
ทำให้เราแบบคุยกันง่ายขึ้นแบบรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็กล้าที่จะเสนอไอเดียหรือเสนออะไรที่แบบเป็นตัวตนของเราให้พี่แม็กซ์ได้ฟัง
อืม
มากขึ้น
และอย่างสองเพลงก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือมันฮิตมากเลยคนขอกันทั้งวี่ทั้งวัน
สาธุ
คราวนี้มาเป็นเพลงที่สามเนี่ยมันเป็นยังไงมีความตื่นเต้นหรือมีความกดดันยังไงบ้างไหม
ความรู้สึกมันเหมือนเพลงแรกเลยครับ คือเราเราตื่นเต้นกับทุกๆเพลงของเราที่ปล่อยออกมาหมด
อืม ค่ะ
เราให้ความสำคัญเท่าๆกัน คือแบบเราอยากจะลุ้นว่าคนฟังเขาจะเขาจะมี
อืม
feedback ยังไงกับกับเพลงของเราทุกๆเพลง
ค่ะเพิ่งปล่อยออกมาไม่นาน feedback ที่คชาได้รับกับตัวเองนี่เป็นยังไงบ้าง
เอาจากคนใกล้ตัวก่อนเลยแล้วกันนะ
อืม
คือแฟนๆที่เขาแบบอรอฟังรอชม เอ็ม วี มา เขาก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันดูมันดูเปลี่ยนไปจาก
อืม
จากเพลงช้าๆพอเป็นเพลงเร็วเขาบอกมันดูสนุกมากขึ้น มันดูกวนมากขึ้น
ค่ะเออมาพูดถึง เอ็ม วี กันบ้างเนาะเรื่องราวยากไปละคราวนี้
ครับ
เอ็ม วี ล่ะยากไหม
เอ็ม วี ยากไหมสำหรับผมการเล่น เอ็ม วี ทุกๆตัวที่ผ่านมาผมรู้สึกมันมีความยากในตัวของมันอยู่แล้ว เพราะว่าแต่ละแต่ละเรื่องอะเนื้อเรื่องไม่เหมือนกัน
มันต้องแบบแอบแสดงนิดนึงเนาะ
ใช่ แต่เราคิดว่าเราเล่นมันมันสนุกอยู่แล้วเราก็แบบลุยเต็มที่
เออ เออ ค่ะ
เนื้อหา เอ็ม วี ก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งครับ ที่ไปแอบชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งแต่
อืม
อย่างที่บอกคือไม่กล้าแสดงออก แอบชอบเขา
มโนอยู่
มโนอยู่มโนว่าเอ้ยเราไปเดินกับเขาโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง เพราะเราเข้าใกล้เขาไม่ได้
อืม
เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องแมว แล้วตัวพระเอก เอ็ม วีดันแพ้ขนสัตว์
อ๋อ อ๋อก็เลยต้องแอบชอบอยู่แบบห่าง
ใช่เราพยายามทำทุกวิธีแต่แบบเข้าไปใกล้เขาก็จะรู้ตัวอะไรประมาณนี้
ๆอืมก็เรื่องราวน่ารักดีเนาะคราวนี้ค่ะอยากให้คชาค่ะฝากเพลงกับชาว
ครับ
เอฟ เอ็ม วัน นิดนึงเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆเพลงที่ผ่านมาของคชาเนี่ยชาวเอฟ
ครับ
เอ็ม วัน นี้ชื่นชอบแล้วก็ให้การต้อนรับอย่างดี
โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
คราวนี้มันเป็นงานเพลงแบบใหม่ที่มันมีอารมณ์สนุกขึ้นมาเนี่ยอาจจะแปลกหูนิดนึงอยากให้ช่วยเชิญชวนชาว เอฟ เอ็ม วัน มาฟังกันหน่อย
อยากจะเชิญชวนชาว เอฟ เอ็ม วัน ฮะ ลองฟังอีกหนึ่งอารมณ์ของ Kacha ดู เพราะว่าหลายๆคนน่าจะเคยฟังเพลงที่แบบอารมณ์เหงาๆเศร้าๆเพลงช้าๆไปแล้ว
อืม
ลองมาเขาเรียกว่าลองพลิกมาดูอีกด้านหนึ่งของ Kacha ว่าด้านนี้ของ
อืม
Kacha จะเป็นยังไง ผ่านเพลงนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วแต่จะคิด อยากจะให้ลองฟังกันดูก่อนจริงๆฮะ เพราะตั้งใจทำมากๆ
อืมแล้วถ้าเกิดว่าชื่นชอบล่ะฟังเสร็จปุ๊บโอ้โหชอบมาก love สุดๆนี่จะต้องทำยังไงกันต่อ
ดาวน์โหลดสิครับ
อืมขายของหน่อยเร็ว
<laughs> ดาวน์โหลดได้นะฮะ ทาง true music dot com ครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือเร็วๆนี้ทาง iTunes ฮะ จะมีให้ดาวน์โหลดกัน
ค่ะ
ฝากด้วยนะฮะ
ค่ะและช่องทางการติดต่ออื่นๆของคชามีอีกไหมคะหรือว่า
ก็สำหรับใครที่เล่น Twitter ก็มา
อืม
follow Kacha กันได้ฮะ ที่ Kacha K A C H A underscore F แปด แล้วสำหรับใครที่เล่น Instagram มาดูรูป Kacha ก็ follow กันมาได้ฮะ ที่ Kacha underscore lowbat L O W B A T T ครับผม
ทำไมต้องโลแบตล่ะ
มันเป็นฉายาที่ ก็คือต้องเกริ่นไปก่อนว่าตอนนั้นตอนมี Instagram ใหม่ๆอ่ะ
เออ
ผมคิดชื่อไม่ออกว่าจะใช้ชื่อว่าอะไรดี
คือแบตโลตลอดเพราะเล่นทั้งวันอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเป็นฉายาที่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนั้นใครตั้งให้เหมือนแบบผมทำงานไปครึ่งวันแล้วหน้าตาผมจะดูเหมือนคนง่วงนอน
อ๋อ
ครับก็เลยแบบตั้งฉายานี้ให้
อ๋อเป็น low bat เลยคือต้องชาร์จชาร์จพลังเพิ่มนิดนึงอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้เร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรออกมาให้ชาว
ใช่ ใช่
เอฟ เอ็ม วันได้ติดตามกันอีกไหมคะ
ก็ ตอนนี้ก็มีซิงเกิลแล้วแต่จะคิดฮะแล้วหลังจากนี้ก็จะมีอีกหนึ่งซิงเกิลที่ผมจะมีส่วนร่วมมากขึ้นคือเราจะเริ่มลองเขียนเองแล้ว
ค่ะ อื
ให้แฟนๆได้ลองฟังกันดูว่าเป็นมือใหม่หัดเขียนเนี่ยมันจะ
ม โอ้โหความสามารถรอบตัวจริง
โอเคไหมยังไง ฝึกดีกว่าฮะเรียกว่าเป็นมีโอกาสได้เขาเรียกว่าได้รับโอกาสในการฝึกเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ปลายปีจะมีละครเวทีอยากจะฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆผ่าน
ๆค่ะ อืม
Twitter แล้วก็ Instagram นะครับยังไงก็อย่าลืม follow นะครับ
ได้เลยค่ะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าชาว เอฟ เอ็ม วัน ได้ฟังเพลงนี้ต้องตกหลุมรักคชาในอีกมุมหนึ่งมากขึ้นเนาะ
สาธุ
ครั้งนี้โอ้โหพี่ไม่ใช่พระ <laughs> ขนาดนั้นเลย <laughs> อ่ะครั้งหน้าค่ะซิงเกิลใหม่ล่าสุดที่ชาชาพูดถึงกำลังจะถึงเร็วๆนี้เนี่ยถ้ามีแล้วก็รบกวนมาพูดคุยกันอีกเนาะ
<laughs> ให้มานะผมมานะ
อ่าสัญญากันแล้วนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะคชาพูดเข้าเพลงหน่อยเร็ว
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ ครับผมก็สำหรับชาว เอฟ เอ็ม วัน นะฮะเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันกับซิงเกิลใหม่ของผมนะฮะแล้วแต่จะคิดครับ